เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายที่มารับฟังการสวด การเทศน์ การรวบรวมการสร้างคุณงามความดีเนาะ วันนี้ก็ครั้งแรกที่มาใช้ในหลุบเหลานั่นเองมาสวดด้วยมาเทศในหลุบเหลาที่มี Wi-Fi อยู่ข้างบนเนี่ยใต้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยข้างบนเนี่ยปล่อย Wi-Fi ข้างบนแล้วก็ลงเข้ามาข้างล่าง มันก็ถือว่าใช้ได้ เราก็เสียรายปีละปีละ สองพันห้าร้อย นั่นเอง ปีหนึ่ง สองพันห้าร้อย เดือนละ สองร้อย กว่าบาท ก็ถือว่าเราจ่ายแล้วใช้ให้มันคุ้มนั่นเอง ใช้ให้คุ้มคุ้มให้อยู่รู้ตัวเองให้จริงๆนั่นเอง หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนั่นเอง ร่างกายของกายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติก็มีสามสมบัติเราก็ทำให้คุ้มค่าที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อ ได้เจอแม่ ได้เกิดจากโยมแม่ ได้น้ำเชื้อจากพ่อเลยเป็นตัวเรานั่นเอง เราก็ใช้ให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะสั่งสมบารมี ให้เกิดขึ้นในทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ก็จะมีเต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง ถ้าไม่มีก็ทำให้มี ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ ได้อัตภาพร่างกายมาครบ สามสิบสอง พอดี บางคนก็ไม่ครบ สามสิบสอง เขาก็ยังบากบั่นขวนขวาย สร้างคุณงามความดี บากบั่นขวนขวายเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขายังได้เลย แต่มนุษย์คนเรานี่อย่าเสียชาติเกิด ที่เราเกิดเป็นมนุษย์ ต้องเป็นมนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ แม้แต่พรหมสมบัติเขาเรียกว่าสวรรค์ เพราะมีโอกาสหมดได้นั่นเอง พระนิพพานสมบัติเราทั้งหลายต้องคาดหวัง ให้ถึงพระนิพพานไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าชาติต่อๆไปก็ได้ ถ้าเรายังไม่ถึงก็เพียรทำให้ถึง ถ้าไม่อยากทำให้อยากนั่นเอง อยากไปสู่ความหลุดพ้น ซึ่งความสุขความสงบความระงับ จากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เพราะเรามีทั้งบุญ ทั้งบาป ทั้งดี ทั้งชั่ว ทั้งถูก ทั้งผิดอยู่ในตัวเองนั่นเอง ดีชั่วมันก็อยู่ที่ตัวทำนั่นเอง เราทั้งหลายจะไปสูง จะไปต่ำอยู่ที่เราทำจิตใจให้ตั้งมั่นหรือยัง ถ้าเราทำจิตใจให้ตั้งมั่นแล้ว เราก็มีความสุขความสงบความระงับนั่นเอง ถึงอากาศร้อนไม่ต้องบ่นทนเอานั่นเอง ถึงทำงานมันจะวุ่นวาย จิตใจเราไม่วุ่นวาย เราคุยกับหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวด ครูบาอาจารย์มากมายที่เราสามารถคุยปรับทุกข์กับท่านได้ ท่านก็ยังให้กำลังใจหลวงปู่ดู ท่านว่าเองคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงเอง เองไม่คิดถึงข้า ข้ายังคิดถึงเองอยู่ คือว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์